สวัสดีค่ะ ก็เจ๊อบกับหน้าสดนะคะ วันนี้ยังเป็น cushion อยู่เหมือนเดิมค่ะ พอดีได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ The History of Whoo นะคะ ก็ทางแบรนด์เขาเห็นว่าแบบ เก็บอะตอนนี้แบบว่ากำลังสะสมทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลยให้มานะคะ กล่องดูแบบใหญ่เลยเนาะ ก็ในกล่องเขาจะมีทั้งตัวจริงและตัว refill นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นตลับแล้วก็มีอยู่ข้างในหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มี refill นี้ทั้งหมดเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถามว่าแพงไหมก็แพง แต่ว่าเอ่อมดว่าดูแล้วแบบเฉลี่ยแล้วมันคือจะเป็นกลางๆ เพราะว่าอย่างตัวบางตัวตัวตัวที่ผ่านมาที่มดรีวิวไปแล้วเนี่ย ก็คือมันจะเป็น มามาแค่เนี้ยตลับพร้อมกับอยู่ที่อยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็จะประมาณ สองพัน บาท อ่า แต่อันนี้คือมันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น refill ไว้ให้เติมก็ โอเคก็ไปลองตัดสินใจกันเองนะคะ ว่าว่าคุ้มค่าไหมแต่ว่าด้วย packaging เนี่ยตัวเนี้ย บอกว่าด้วยแพ็กเกจเขาแบบก็จะดูแบบเลอค่านิดนึงอ่ะมันจะเป็นแบบ feeling inner แบบว่า นางพญานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาบอกเป็น inner ของของ จักรพรรดินีนะคะ แบรนด์เปิดเข้ามาก็จะเป็นพับตัวนี้นะคะ ซึ่งแบบเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อแบบลื่นๆปื๊ดๆเหมือนเดิมอ่ะแล้วข้างในโอเคจะมีแผ่นกั้นนี้นะคะ เปิดฟึบ ก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำบุๆทั่วไปเนาะแล้วก็เป็นเนื้อ cushion อยู่ข้างในโอเค เริ่มเลยเนาะอ่ะ ก็ tap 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 แบบนี้นะคะ แล้วมดได้เบอร์ยี่สิบสามนะคะ เป็นสีที่เข้มสุดเขาแล้วอ่า tap ออกมาก็จะเป็นแบบนี้โอเค สิวก็ยังเหมือนเดิมนะคะอ่ะตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ตกใจเลยเพราะว่า เฮ้ย อันนี้คือใช้พร้อม คือเพื่อนๆได้เห็นพร้อมกับมดได้เห็นน่ะ คือมดเพิ่งเปิดแล้วมดก็เอามาทำให้ดูเลยอะ พระเจ้า เฮ้ย เดี๋ยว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 รอยสิวนี่รอยสิวรอยสิวนะ คือดีใจที่มีรอยสิวอะเป็นไร <laughs> เพราะมันเหมือนกับว่าจะได้ทดสอบให้เห็นเลยไงว่ามันแบบ มันเฮ้ยไหมอะ ก็ ก็เพื่อนๆดูด้วยตาตัวเองนะ เฮ้ยสวยอะ นี่ไม่ได้ทำงานให้เขานะ นี่แบบว่า <laughs> บ้าบอเองแบบว่า ฟินหลับก็ออกมาทำ cushion นะ สวยค่ะ สวยเลยเอาเอาเอาหัวหน้าผากไปด้วย สังเกตว่ามดแบบแตะไม่ได้เยอะนะ แตะแบบนิดนึงแล้วก็เอามาแบบตึ๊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 บ เฮ้ยสวยพูดเลยค่ะเราอย่ารอช้าเราควรจะต่อข้างนี้นี่แบบดูดิชัดมากใช่ป่ะโอเคเอาตรงนี้ก่อน พระเจ้าช่วยอ่ะ คือ ปกปิดดีมากนะคะ ปกปิดดีมากพูดเลยแล้ว เอาไปดูใกล้ๆ ดูดิ มันยังดูเป็นผิวใสๆอ่ะ แต่ทำไมปกปิดได้ดียังงงอ่ะ เอาดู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 นี่นะ ดูนี่นะ ดูดิ แล้วก็มันไม่ได้ไม่ได้แบบเยิ้มอ่ะ มันเป็น texture แบบผิวเงาอะค่ะ ดูดิค่ะ มันเป็นแบบแค่ผิวเงาจริงๆนะ มันมันคือ แล้วนี่เบอร์ยี่สิบสามนะ ยี่สิบสามหมดแบบ โมว่ามันก็โอเค คือเดี๋ยวเดี๋ยวพอเรา shading นี้มันคือชีวิตจะโอเคมาก เฮ้ยมดว่ามันทำผิวได้สวยมากค่ะ พูดเลย นี่จริงๆ ไม่ได้อวย แต่เพื่อนๆลองดูด้วยตา เพื่อนๆ พอมด มันสวยอะ อืม แล้วแบบเนี้ย เดี๋ยวอะมาลองมาลอง ปิดไหม ดูดิ มันปิดได้อ่ะ อ่ะอันนี้อีกตุ่มหนึ่ง เฮ้ย กรีด อืม ดูดิ ตื่นเต้นมากจนลืมบอกชื่อเต็มของ cushion เข้าไปเลยอ่ะ เขาชื่อ Whitening and Moisture Glow Cushion Foundation นะคะ ก็คือเขามีคำว่า glow ขึ้นมาคือนี่แหละ นี่แหละผิว glow คือแบบ คือมันให้ความรู้สึกว่า ผิวมันดู glow มากอะดูดิ แต่มันไม่ได้แบบมันนะ มันคือ glow คือเล่นแสง คือ glow แบบแบบเงาเงาแบบส่องแสงได้ แต่ไม่ได้เป็นการฉ่ำมันเยิ้มนะคะ มดว่าเหมาะคนที่ต้องการปกปิดแบบ medium จนจนเกือบจะไป full coverage แต่มันยังไม่ทันได้ full ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มดผิวผสม มดว่ามดใช้ได้ คือมันไม่ได้มีความเยิ้มมากนะ มันคือแค่ดู glow ดูดูเงาอะค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยรูขุมขนตรงหน้าแก้มอะค่ะ มันก็เบอร์เบอร์ไปได้ด้วยอะคือมันดูพลางๆไปนะคะ ก็ยังไงไปลองด้วยเองค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อ ถ้าคุณไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะคะ วันนี้เจ๊ออกไปก่อน สวัสดีค่ะ